ครับ มื้อนี้ฉลองเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้
ใส่เกียร์
เกียร์ส่ำนั้นมันบ่เข้มนอนดอกแก ว้าย แบบนี้
บ่ใส่เกียร์เลยครับ
ฮะ บ้า ตำพริกเขาก็ใส่เกลือตัวเนาะ มันจั่งสิแหลกเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดต้มเป็ดครับนี่ ครับ เป็ด อันนั้นเซาเหล้า เซาหมดซะแม่เหล้านี่ ได้กินผู้เดียวว่ะ
กินผู้เดียวอีกเกียร์
แก่นแก่นนี่ แม่นบ่ลิน อันนี้ก็เข้าพรรษา บัดนี้เข้าพรรษาแล้วก็สิเซากินเลยเนาะมีเนาะ บ่ต้องสิกดอก ต้มน้ำลวกครับ อันนี้ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ราคามีผู้หิว เอาช้อนนี่หรอก นี่เอ้ย ช้อนบ่มีติ
นี่แหละครับ มันลูกทุ่ง
เรียกว่าเขาเฮ็ดอันเห็นว่าคนเล่าเนี่ย ใส่ฮอด
กากหมู
ใส่ฮอดหน่อไม้ กินเป็นแต่แซ่บแซ่บของเขาเลย
บ่พอบ่ บ่พอก็ต้มอีก เขาเอาไปตากแล้วครับ เขา
รสดี
ก็อยู่เทิง 10 ล้อนี่คัน อีกคันหนึ่งครับนี่ อุ้มหนึ่ง บ่ทันเอาไปตาก บ่มีบ่องตาก เป็นได เป็นได สอนมาไหมมี สอนมา สอนมามี สอนมา โอ้ เป็นแซ่บแต่ว่า บ่แซ่บนี่ไปหาหมอเลยเห็นบ่ มี ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอ เพราะว่าร่างกายบ่สบาย กินข้าวบ่แซ่บ แต่ว่าผู้เขาตำเขาว่าแซ่บอยู่ <laughs> เข้าพรรษาก็กิน ครับ โค้กกินเป๊ปซี่ไป บ่ต้องสิกเด้อ ห้ามสิก เข้ม ใส่น้ำปลาอีกเด้อ
ผมบ่ใส่น้ำปลาเยอะเลยครับ ตำบักหุ่ง
เด้อ ใส่ปลาแดกเด้อ ปลาแดกอะไร
ใส่แต่ปลาแดก
ปลาแดกก็ต้องใส่ตอน
เข้มเกลือไหมครับ
บ่แม่น บ่เกี่ยวกัน กูบอกว่าเกลือมันหลายมันก็ มันก็ใส่อันปลาแดก มันก็ใส่ปลาแดกหน่อยๆ ตัว ว้า ใกล้บ้านดุง
พอได้อยู่
อยู่ใกล้บ้านดุงบ่
นี่แหละ นี่คือยังเกี่ยวข้าวตั๊ว เกี่ยวข้าวยามเว็นเขาก็กินนี่แหละ ใส่
เห็นเขาเฮ็ดอันไม่ขายกินเป็นแซ่บของเขาไหม
เอา
ลองดูดิ
เอามึงบ่
มันต้องแซ่บแบบนี้ นี่
บักยังไง บักยังไง บักไส้ ผักไส้เดียว
ผักไส้
บ่แม่นบักอัน <laughs> มะระขี้นกตัวบ่แม่นตัวบ่ แต่บ่ ไปหาหมอบ่
พอกิน พอกิน
เออ <laughs> บ่ได้ไปหาหมอแล้วเนาะ
บ่
<laughs>
บอกแล้ว
คือสูตรใส่เกลือแล้วครับ
บ่แม่น คุยจะว่าใส่เกลือหลายก็เฮาก็เอาน้ำปลา เอาแต่ตอน เอาปลาแดกก็เอาแต่ตอนมันตั๊ว ต้อง
ปลาแดกก็ใส่หน่อยลง
ชิมเบิ่งว่า
เดี๋ยวจางทางใจอยู่ อยู่ใกล้บ้านดุง เอาแก้เข้าไป แก้เมีย จักเมียหยังบุ ประสาทนั่งเบิ่งซื่อๆ รถมีแต่รถเกี่ยว
แล้วนั่งขุดหนู
<laughs> นั่งขุดหนู เมียขุดหนูแล้ว เป็นว่าก็สิเป็นเมนูเป็นลาบเป็ดครับนะ ลาบเป็ด
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
มาแขว มา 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 แก้ข้าวกันเร็ว นี่ไหม มากัน ตำบักหุ่งนี่ไหม ตำส้มเนี่ย สุดยอดดีแล้ว นี่คือเกี่ยวข้าว แต่เกี่ยวข้าวตะกี้เนาะ บ่ได้เกี่ยวแล้วแล้ว
หาบักหอยมาต้ม
ครับ ตำบักหุ่ง กินก้อน กินข้าว
กินข้าวปุ้น โอ้ ขมดี
ขมปะ
ขมดี ขมดี
กับเบิ่งลาบเป็ด
ครับ ลาบเป็ดนี่คักเลย